หันคิดว่าวงรัตนศิลป์จะกลับมาดังอีกครั้งหรือไม่ ดัง ดัง รัตนศิลป์ ขออนุญาตเว้าถึงรัตนศิลป์เนาะ จะไม่วิจารณ์ จะพูดถึงภาพรวม เห็นโพสต์ เห็นน้องตั้มวีรยุทธ์อะแคปมาให้ดูว่า รัตนศิลป์ฤดูกาลที่จะถึงนี้ ครูเบลอลังการโชว์จะมาทำโชว์ให้ จะมาทำโชว์ให้ น่าแสดงให้เห็นว่ารัตนศิลป์ก็ไม่ยอมแพ้ หมอลำที่อยู่ในตำนาน หมอลำระดับบรมครูเด้ รัตนศิลป์นี่ กระสุนพร้อม เสบียงพร้อม ขาดแค่บุคลากร รัตนศิลป์เนี่ย ตอนนี้เขากำลังเก็บบุคลากรมารวมกัน รวมกัน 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 รัตนศิลป์นะ ดูจากภายนอกนะ ยังไม่ได้ไปสัมภาษณ์เลย ยังไม่ได้เลย ดูจากภายนอกในความคิดที่ได้คุยกับเฮียสแน็ค รัตนศิลป์นี่พยายามรวบรวมบุคลากรมารวมกัน ก็ว่ารัตนศิลป์เป็นวงหมอลำที่ไม่ยอมแพ้ แต่อาจจะปรับตัวช้ากว่าเพื่อนเฉยๆ แต่ว่าไม่แน่นอนว่า บาดนี้พอถึงได้ครูเบลมาแล้วนะ ปีฤดูกาลหน้าได้ครูเบลมาแล้วเนี่ย รัตนศิลป์น่ะมาแล้วพี่น้อง รัตนศิลป์มาแล้ว คอมเมนต์ไว้เลยว่ารัตนศิลป์มาแล้ว วงกลมไว้เลยว่ารัตนศิลป์มาแล้ว เวทีก็มาแล้ว รอดูฉากว่ารัตนศิลป์ฤดูกาลหน้าจะตรงปกตามแบบหรือเปล่า ครูเบลมาทำอลังการโชว์ ครูเบลอลังการโชว์ มาเฮ็ดโชว์ให้ถ้าเบิ่ง บาดนี้เขาเคยไปเบิ่งรัตนศิลป์บางหัน เครื่องเสียงดีมาก ดนตรีก็เล่นห้าว เต้ยก็หลายพร้อม แสดงว่ารัตนศิลป์เริ่มปรับตัวเองแล้ว ปรับตัวเองแล้ว วิ่งวิ่งนะ คือเขาว่าเพิ่นอาจจะเปลี่ยนโจทย์ใหม่ก็ได้ รัตนศิลป์อาจจะเปลี่ยนโจทย์ใหม่ก็ได้ จากโจทย์เก่าเปลี่ยนโจทย์ใหม่ เขาว่าผู้จัดการสแน็คอาจจะปรับใหม่ เร่งเครื่องใหม่ รัตนศิลป์ไม่แน่นะพี่น้อง หนึ่ง เพิ่นเป็นวงที่มีฐานลูกค้าอยู่แล้ว ฐานเจ้าภาพอยู่แล้ว คนรู้จักอยู่แล้ว เป็นแบรนด์หมอลำที่เคยมีชื่อเสียงโด่งดังในอดีต คนรู้จักรัตนศิลป์ แต่ว่าถ้ารัตนศิลป์พยายาม PR ว่า รัตนศิลป์รีแบรนด์ รัตนศิลป์รีโนเวท รัตนศิลป์ยกเครื่องใหม่ คือรัตนศิลป์น่ะต้อง PR ตัวเองว่ายกเครื่องใหม่ รัตนศิลป์ต้อง PR นำเสนอตัวเองว่าเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่ ยกเครื่องใหม่ เฮ็ดใหม่ นำเสนอคีย์เวิร์ดใหม่ ใหม่ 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 ให้คนรู้สึกว่า อ๋อ ให้คนจ้องได้ป่ะเนี่ย รัตนศิลป์จะทำอะไร รัตนศิลป์ต้องตีตัวเองว่าใหม่หมด คนสิจอบเลยว่ารัตนศิลป์สิเฮ็ดอีหยัง คือรัตนศิลป์ต้อง PR ตัวเองว่าใหม่ ครูเบลใหม่แหละ พยายามสื่อสารว่าใหม่ เครื่องเสียงก็ลงใหม่ เฮ็ดใหม่ อันนั้นใหม่ คือจะฮู้จักแต่โตเจ้าของแหม เราต้องประกาศให้คนฮู้จักว่า อันนี้ก็ใหม่ อันนี้ก็ใหม่ ข้อยเฮ็ดใหม่ ข้อยบ่เฮ็ดแบบเก่าแล้ว ลืมแบบเก่า ไม่เอาแล้ว ทำแบบใหม่ รัตนศิลป์กลับมาแน่นอน ถ้าเบิ่งเด้อ บ่เชื่อ <laughs> อีหลี เป็นเสือตัวเก่าเป็นเสือตัวเก่าเป็นเสือลายครามรัตนศิลป์ จับตาดูว่ารัตนศิลป์ฤดูกาลหน้า จะออกมาแบบไหน ทุนพร้อมกระสุนพร้อมบุคลากรกำลังไหลมาไหลมาไหลมารัตนศิลป์พี่น้องคือว่าเพิ่น ถาเบิ่งโหลดเอาถาเบิ่งรัตนศิลป์พี่น้องจอบเลยล่ะ <laughs> จอบรัตนศิลป์เลยล่ะ จอบรัตนศิลป์พี่น้องจอบรัตนศิลป์ จอบรัตนศิลป์ ขีดเส้นใต้ว่ารัตนศิลป์จะทำอะไรฤดูกาลหน้า ถาเบิงรัตนศิลป์ไม่ยังกระถาเบิงอยู่เพิ่นปรับมาหลายอย่างอยู่เด้ รถเครื่องเสียงก็ปรับใหม่ลงไฟเฮ็ดใหม่อหย่างใหม่เห็นเพิ่นโพสต์มาลืมตึมตามเลยพี่น้องรัตนศิลป์เนี่ยเป็นหมอลำเก่าแก่เป็นหมอลำ บรมครูเป็นหมอลำระดับตำนานเลย รัตนศิลป์ไม่เคยยอมแพ้คราวนี้ รัตนศิลป์เวอร์ชั่นใหม่รัตนศิลป์มาแล้วเนี่ยไม่ยอมแพ้แล้วพี่น้อง รอดูว่ารัตนศิลป์จะออกมาแบบไหนเวทีบักใหญ่เลยล่ะถามเบิ่งเด้อฤดูกาลหน้าถามเบิ่ง <laughs> คลิปนี้เชียร์รัตนศิลป์ค่ะ สำหรับนายหันคิดว่ารัตนศิลป์ ฤดูกาลหน้าเสียงอีสานเป็นที่น่าจับตามองบอนี่อีกคณะหนึ่งพี่น้อง เสือไม่หลับ เสือไม่หลับเสียงอีสานรัตนศิลป์คือเสือไม่หลับ ไม่ยอมหลับแล้ว เสือสิบ่ยอมหลับแล้วเสียงอีสานอีกคณะหนึ่งที่น่าจับตามองหลังจากที่เสี่ยกรเข้ามาดูแลวงเข้ามาบริหารวงเสี่ยกรเป็นคนรุ่นใหม่พี่น้องเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในคำว่าโลกธุรกิจ บาดนี้เพราะมันมาเฮ็ดหมอลำเนี่ยจากแฟนคลับตัวยงของเสียงอีสานมาเป็นผู้บริหารวงมาเป็นคนลงทุนทำเสียงอีสาน เห็นละโพแต่ละอันละอันมาพี่น้องเอ้ย จับตามองโฟกัสไปเลยรัตนศิลป์กับเสียงอีสาน จะออกมาแนวไหนสิออกมาแบบเกาบอ เสียงอีสานกับรัตนศิลป์สองคณะนี้จับตาหมอลำสองคณะนี้เมื่อหันเว้าถึงรัตตะบาดนี้เว้าถึงเสียงอีสานมาเนี่ย เว้าถึงเสียงอีสานพอดีเว้าตามคอมเมนต์ที่เขาเจ้าคอมเมนต์มาเนี่ยคอมปักหมุดไว้ก่อน เสียงอีสาน ฤดูกาลหน้าสิเป็นแบบใด ขีดเส้นใต้ไว้เลย เสียงขีดเส้นใต้ไว้เลยพี่น้องเสียงอีสาน เพราะว่าขอมองว่า ฤดูกาลนี้เขาเห็นการเปลี่ยนแปลงทั้งรัตนศิลป์กับเปลี่ยนจากของเด้ เสียงอีสานกับเปลี่ยนคือกันถึงแม้ว่าจะไม่เปลี่ยนแบบสุดโต่งไม่เปลี่ยนแบบมากไม่เปลี่ยนจนพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือแต่ว่าฤดูกาลหน้าบัดนี้ เสียงอีสานเขาว่าเปลี่ยน หลังจากที่ปรับปรุงฉาก ไฟก็สวย เวทีก็ใหญ่ เสียงอีสานเนี่ยอยู่ในอุ้งมือของเสี่ยกรเนี่ย ถ้าเบิ่งได้ว่าเสียงอีสานจะปรับไปแบบไหน คือแต่ก่อนเนี่ยเสียงอีสานก็จะเป็นแนวสไตล์ของตัวเอง เป็นแบบสไตล์แบบบ่สนใจขอนแก่นละ แต่ตอนนี้เสียงอีสานเริ่มหันมามองขอนแก่นแล้ว เพิ่นบอกว่าเสี่ยกรเคยโพสต์บอกว่า ปรับตามยุคตามสมัย ปรับตามยุคตามสมัย ขีดเส้นใต้ ปรับตามยุคตามสมัย นั่นแสดงให้เห็นว่าผู้บริหารเขามองอนาคตของวงการหมอลำ บ่ได้อยู่แบบโดดเดี่ยวแล้ว หมอลำอยู่โดดเดี่ยวไม่ได้พี่น้อง หมอลำต้องมีเพื่อน หมอลำต้องมีเพื่อน